เอ้ยได้เลิกแล้วทุกคน
มามาเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรานะคะจะพาเด็กๆไปขัดผิวกันดีกว่า เพราะว่า
ไม่ ไม่
ไปทะเลมากลับมาเป็น
สว
What is it
ย
จิ้งเหลน right
ไม่ใช่
จิ้งเหลน <laughs> ไหนแลบลิ้น ไปตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลย ตอนนี้เท่าไหร่จะบ่ายสามแล้วเรารีบไปขัดผิวแล้วเราก็จะไปข้างนอกกันนะคะ ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดูนะคะว่าอ้อนะคะ จะเอาอะไรขัดผิวให้เด็กๆไป เมื่อวานหลังจากเมื่อวานเราได้ไปซื้อมากันแล้ว
ไม่
ไปดีกว่า
ไม่อยาก
เรียกโกกา
เว้ เว้
อะ
ยืดยาว
เราจะอยู่ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะ
ไม่เราต้องนั่งตรงนี้ค่ะหมา
ใช่เราจะไปอยู่ตรงนั้นแหละอ่ะ ถือ
หอม
อ่ะ นี่นะคะ สิ่งที่เราจะขัดผิวกัน ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเก็บก่อน <laughs> เพราะหลังจากที่เราซักเราก็ไม่มีที่เก็บเพราะว่า
อะไรอ่ะ
เพราะว่าเรา
เราก็จัดเก็บค่ะ
เราทำบ้านอยู่อ้า ปีกาจู
ขอไปเอาสีแป๊บนึงนะคะ
อ่ะเดี๋ยว แล้วก็ อันนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมของก่อนนะ
เอ้ยจิ้งจกไม่ใช่ตุ๊กแก
เราจะดันอันนี้หลบเออ
เว้
ดันอันนี้หลบไป
พัง
เออเป็นแบบนี้แล้วก็จิ้งจกจะ
เราก็จะดึงสายยางมา
แล้วก็จะออกไป
ไก่ย่าง
หนีหนี
มาแล้วก่อนอื่นนะคะ ทุกคนเราก็จะ ผสม ผสมกับโลชั่น เพราะว่าตอนแรกอะไปซื้อ อะไรนะ
ใครโตดนะคะมามา
ขนมอ่ะ
<laughs> ไปซื้ออะไรนะ โยเกิร์ต not ขนม ไปซื้อโยเกิร์ตแล้วมันไม่มีใช่ไหม เราก็จะหาช้อนกันนะ
เอาช้อนไหนก็ได้
เราก็เลยใช้โลชั่นละกัน
โลชั่นคนสวย ยังมี เหมือนก้อนอึเลยอะมามา
ใช่
เหมือนก้อนอึเลย
มา คุณตาก่อน
มาตาไปเลย
ไม่
อีว
คุณวาไปเปิดน้ำให้หน่อย
เอา ถ้ามันกระเด็นใส่หมามาล่ะคะ
เปิดเบาๆสิคะ
จะเปิดแล้วแม่
นาจามาเร็วไม่งั้นจะโดนทุบ
นี่ขาแดงเลย ขอล้างเท้าก่อนนะคะ
นาจาจะมาเป็นหน่วยกล้าตายเดี๋ยวนี้
นั่งดีกว่า แล้วขอคนได้ไหมอะหมามา
เร็วๆค่ะอย่าให้เรียกนาน
มันน่ากลัวหนูกลัวหนูอาย
มาน้องนวาหลบค่ะอาจารย์ไปนั่งอ้ายตู้ Oh no Oh no ไอ้ลุกไป ไปนั่งน้องนวา
นี่
อ่ะ
นาจ่อย
เก้าอี้มามาหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ก็ยิ่งออกมาไปเที่ยวที่เมืองต่างค่ะ
อยู่ข้างล่างหมดแล้ว
มันเหม็นน่ะ
ระวังไม่ลงไปเอาให้นะให้ขึ้นอย่างเดียว
สมุนไพร you know
เอามา
สมุนไพร
แล้วทำไมสมุน มันเหมือนก้อนขี้
มามาต้องนัดก่อน ก่อนอื่นเราก็ต้อง เทน้ำ
ใช่ไหม
ไม่แหละ
มา
เออ
อุ้ยไอโปก
เย้
หลังจากที่ อาจารย์ตัวดำมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก ยุยยุย เอา finish โอเค
แหวะแหวะ
ไม่เจ็บอันนี้สบายมาก
แหวะ
แล้วก็กลิ่นหอมมาก
เจ็บแต่น้องนาจาลง
มันไม่หอมเลย อย่าทาตรงหน้าละ
ทาได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบอ่อนมากๆแบบมา
มันจะทำให้เราดำ
มามาผสมแล้วมันอ่อนมาก
เออเออ
หันหน้าไปดูกล้องดิ
แต่ตาที่จะไปใต้เก้าอี้
ดูดิดูดิกล้องสิ
อืม
เออ
อื
ด้วยความที่แบบว่า
ม
นาจาเป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรเหลืองๆอย่างเช่น ขี้เออเออ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาบ้วนปาก
ล้างตัวได้ไหมอ่ะ
โนเดี๋ยวสิ ขัดอยู่
อืมอืม อืม
เอาล้างนี้ก่อนอะ
กากนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ชอบกลิ่นนี้หรอ
มันเหม็นอ่ะ
น้องนาวาเอาอีกอันที่อยู่ในห้องน้ำให้หน่อยค่ะ
คืออะไรอะคะ
สครับกระปุกดำๆอ่ะ อันนี้น้องไม่ชอบอ่ะ
หนูจะเห็นอ่ะ
แบบนึงสิเสียดายของ ตึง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 
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะโอเคนะจ๊ะ
เร็วเร็ว
เปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ อันนี้ไม่เหม็นเห็นไหมไม่เหม็นใช่ไหมเออโอเคงั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้
นาวาขอใช้อันนี้นะมอ
อันนี้เป็นขมิ้นอันนี้มันเป็นแค่ขมิ้นแต่อันนั้นมันเป็น เป็นแบบ
มะขาม
สมุนไพรเลยอ่ะที่เป็นกลิ่นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโห
อืม
โอ้ย
มาค่ะ
มูจูมูจูมู
อี
เจ๊จ้ามาเองนะจ๊ะ
จูมู
เจ๊จ๋า นี่มือน้องนะจ้า
อายุเฉยๆเอามาต่อไปนะจ๊ะเราก็จะทา ทาน้ำมันมะพร้าวตัวนี้เลยคือดีมาก ทาหน้าทาตัวได้หมดเลย
วันนี้มาหมาสระผมให้นาวาได้ไหมอ่ะ
ถ้าสัตว์ได้หมดผิว
ผิวแห้งผิวเสียก็คือได้หมด
อุ้ยไม่นะ
ถ้าสัตว์ได้ด้วยเหรอ
เพราะว่าไปเล่นน้ำ มา หนึ่งอาทิตย์แล้วมันแบบว่า
คือแบบเปิดน้ำปิด
คันด้วยผิวแห้งด้วย
พี่น่าว่ะ
น้ำมันอันนี้ใช้ดีมาก
ฉันไม่ดีมาก
เว้เว้
อืม
ถ้าสัตว์ได้ด้วยเหรอครีมอันนี้
อืม อืม ได้อะ
ไปแต่งตัวไป
ใช่ป่ะ
ไปเสร็จแล้วไปแต่งตัวมา